เชื่อหรือไม่ คนไทยกว่า แปด ล้านคนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต จากรายงานจำนวนผู้ใช้ไทยเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเว็บไซต์ Data Reportal พบอยู่ที่ หกสิบสามจุดสองหนึ่ง ล้านคน หรือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านคน และผู้เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต แปดจุดหกหนึ่ง ล้านคน หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลในกลุ่มประชากรบางกลุ่ม ทำให้เกิดความไม่เสมอภาค
สสส และภาคีเครือข่ายร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและทำให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยสามารถเข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยและมีทักษะรู้เท่าทันสื่อในทุกรูปแบบ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย หรือ ดี ซี ที และภาคีเครือข่าย จัดเวทีเสวนา เราจะร่วมกันลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล และสร้างเสริมสุขภาวะได้อย่างไร สนับสนุนให้เกิดข้อเสนอเชิงนโยบาย แนวทางขับเคลื่อนงานลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล และการเข้าถึงข้อมูลเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะ
จึงเป็นที่มาของการที่สสสนับสนุนให้มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนะคะในการ ทำผลวิจัยนะคะผลวิจัยนี้นะคะก็ประกอบด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมและขอข้อเสนอแนะจากหลายๆภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะมีการสำรวจทัศนคติและพฤติกรรมในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตของสามกลุ่มหลักๆค่ะทั้งกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเด็กและเยาวชนรวมถึงกลุ่มคนพิการนะคะเพื่อจะทราบปัญหาของช่องว่างทางดิจิทัลเหล่านี้ค่ะรวมถึงมีการขับเคลื่อนมีการเสนอข้อเสนอทางนโยบายที่จะขับเคลื่อนแนวทางนะคะในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลค่ะจริงๆมีแนวทางในการที่จะ แก้ไขปัญหานะคะสี่หลักแนวทางหลักๆ accessibility ก็คือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างครอบคลุมนะคะในเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของ affordability ค่ะทำยังไงให้คนเหล่านี้มีกำลังหรือว่าสามารถที่จะจับจ่ายและเข้าถึงบริการทางอินเทอร์เน็ตอันที่สามนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ability นะคะต่างๆในการที่เขาจะสามารถมีประโยชน์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ปลอดภัยส่วนที่สี่เนี่ยก็จะเป็น attitude ค่ะทำยังไงที่จะสร้างเสริมให้คนเหล่านี้ค่ะมีทัศนคติที่มีมีความกระตือรือร้นที่อยากจะใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือว่าดิจิทัลเพื่อการสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเขาเองรวมถึงมีความมั่นใจในการใช้อินเทอร์เน็ตว่าจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะสื่อสารนะคะ
ซึ่งจากงานวิจัยทำให้ได้ข้อเสนอเชิงนโยบายภายใต้หลักการคือ เป็นวาระแห่งชาติ มีการติดตามประเมินผล หนุนเสริมและแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว เป็นเป้าหมายทางการเมือง นโยบายดิจิทัล ไอ ซี ที ถ้วนหน้า เชื่อมโยงส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น กำหนดในแผนยุทธศาสตร์ ส่งเสริมนวัตกรรมทางการเงินและการคลัง เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาสังคม ส่งเสริมให้เป็นเรื่อง อี เอส จี ในองค์กรและภาคเอกชนได้มีส่วนร่วม
นะคะเราพบว่าหลายคนยังเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะนอกจากเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยบางคนเข้ามาได้แต่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพของภัยออนไลน์นะคะเด็กก็โดนไซเบอร์บูลลี่ก็เลยเป็นประเด็นที่เราอยากวิจัยนะคะว่าการที่จะทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตและสามารถที่จะใช้ประโยชน์อย่างปลอดภัยสร้างสรรค์และรู้เท่าทันเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับข้อค้นพบจากงานวิจัยนะคะเราพบว่าความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลเนี่ยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตเรื่องของอุปกรณ์จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าเรื่องของทัศนคตินะคะหรือความสามารถว่าเขาสามารถที่จะ ปกป้องตนเองจากมิจฉาชีพออนไลน์ได้ไหมนะคะสามารถที่จะสร้างสื่อสื่อสารค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับชีวิตได้ไหมนะคะข้อเสนอเชิงนโยบายต่างๆเนี่ยมีทั้งสิ่งที่ต้องทำระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเรื่องลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลหรือ Internet for all เนาะ Digital Inclusion เนี่ยคือทุกคนทุกคนหมายความว่าเวลาเราจะทำเรื่องอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงทุกคนเนี่ยทุกคนมีใครบ้างนะคะต้องมาร่วมกันดีไซน์ออกแบบแต่แรกเพราะฉะนั้นการออกแบบเขาจะคิดถึงข้อจำกัดทุกอย่างไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกกลุ่มก็จะได้ประโยชน์หมดมันก็จะ
ซึ่งจากการศึกษาวิจัยพบว่าตัวชี้วัดความเหลื่อมล้ำ เก้า ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านความครอบคลุมของโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีสารสนเทศและเครือข่าย สอง ด้านอุปกรณ์ดิจิทัลที่มีคุณภาพมาตรฐานราคาย่อมเยา สาม เนื้อหาข้อมูลสำหรับคนทุกกลุ่ม สี่ การพัฒนาทักษะดิจิทัล ห้า การลดข้อจำกัดของปัจจัยระดับบุคคลเพื่อเข้าถึงดิจิทัล หก การส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้าสู่ดิจิทัล เจ็ด นโยบายของรัฐ แปด เครื่องมือทางกฎหมาย และ เก้า ความร่วมมือกับนานาชาติ ซึ่งการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล คือการสร้างโอกาสและส่งเสริมให้คนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเข้าถึงบริการผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม และปลอดภัย สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเสมอภาคและมีประสิทธิภาพ